เนี่ยสาวดิสาวดิ
กล้องพร้อมกล้องพร้อม
โอ๊ยอะไร
ที่ตักอยู่ไหน
ปลาอะไร
กล้องพร้อมกล้องพร้อมไหนวะ
อย่าบอกว่าปลานิล
ที่ตักอยู่ไหนเนี่ย
มายัง
ตัวใหญ่มาก
มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวะ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อหลุดหมดแล้วหลุดหมดแล้ว
เอ้ย
ไอ้สัตว์
ในที่สุด
กูต้องช่วยตลอดไอ้เหี้ย
ในที่สุด
ในที่สุดกู
นี่
กูก็ลืมกดวิดีโอ โอ้ย ได้แล้วเว้ย ทั้งวัน
อย่าบอกนะมันลืมกดวิดีโออ่ะ
กดอยู่กดอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ฮะฮะ
เฮ้ยเจ๊
นี่
นี่อ่ะผลงาน
ขอขอหน่อย
อ่าถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวนะขอมุมหน่อย
มันจะท้อแท้อยู่เลยอ่ะ
หนึ่งสองสามแหมแต่กลับอยู่แล้ว มึงต้องมึงดึงดึงขึ้นอีกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดึงขึ้นอีกหน่อย
เออดึงอ่ะนู่นตุ้มออดอีก
มึงด้วยมึงด้วย
กูจะไปต่อยม่วงแล้วนะ
อ่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิมานี้เฮ้ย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 
ไอ้จุ๋ย
ไอ้จุ๋ยเฮียตั้งกี่ชั่วโมงเนี่ย
อดแดก
เรียบร้อยใครล่ะตัวเองแต่ใครล่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อยังอยู่
ยังอยู่
ไปแล้ว
ยังยังยังอยู่ยังอยู่
เออเพื่อนเขาเป็นคนดีอ่ะ
อืม
เขารู้ว่ามีสวงสวิง
กูปล่อยของกูสองตัวมึงเชื่อกูไหมกูตกได้
เขารู้ว่ามีสวงสวิงกูก็ปล่อยเขาไปซะงั้น